แป๊บหนึ่งแม่ หนูเร่งรอบให้อยู่นะคะอ่ะเอียมค่ะทุกคนเมื่อไหร่เสื้อหนังฉันจะมาเนาะเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะฉันไม่แน่ใจว่าล็อตนี้หรือเปล่านะ
นี่
อ่ะ
มา
33L บอกเลย 33L ป้ายนี้โคตรสวยผ้าโคตรใหม่
จริงๆพี่
โคตรสวยผ้าโคตรใหม่แม่มาเริ่มเลยนะนี่อุ้ยลูกค้า นี่ค่ะผิดทางนะคะมันจะเป็นเอี๊ยมกางเกงยีนขายาว
นี่ ใช่คุณพี่
นะคะแม่อ๋อ059เกรดบีมันหมดแล้วนะแม่นะ059เกรดบีหมดแล้วนะ มาผ้าใหม่มากแล้วอะไหล่ไม่ค่อยเสียเลยลูกค้าป้ายเนี้ยรอบที่แล้วเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะสวยมากๆสวยมากๆอุ้ยลูกค้านี่ค่ะ ใครอยากไปเติมลงเติมร้านนะคะลูกค้าอยากลองขายได้เลยอุ้ยนี่น่ารัก
ถูกต้อง
น่ารักมากน่ารัก
จริงงานมันคิวมากเลยแม่เป็นเอียมที่มี
จริง
detail ไปอ่ะพี่
แม่น match กับเสื้อยงเสื้อยืดได้ลูกค้า match กับ059ก็ได้ค่ะแล้วสไตล์มันแฟชั่นมากๆอุ้ย
รถคุณพี่
น้องภูน้องภูน่ารักมาก อุ้ยน่ารักลูกค้าว้ายต่อเลยงานปักค่ะนี่
นี่
งานปักค่ะแม่สวยมากอุ้ยสวยอ่ะเนี่ยแม่ดูทรงฉ่ำฉ่ำมากอุ้ยลูกค้าอันนี้บอกเลยนะขายยังไงก็กำไรเพราะว่ามันเป็นงานที่ขายจับราคาได้นะเต๋เนาะ
ถูกต้อง
อุ้ยเหลือแค่นี้เองเหรอ ฉันนึกว่าเหลือเยอะ
ค่ะ มันแล้วเลยแค่นี้แหละฮะ
แม่แล้วราคาดีมาก อุ้ยลูกค้า
นี่
อันนี้เป็นแบบว่าทรงปลายขาแบบกระบอกกระบอกเนี้ยขายง่ายค่ะเว้ย อียออียอ เว้ยแม่อุ้ยงาน detail มานะ
จริง
งาน detail มานะได้งานปักไป3ตัวแล้วลูกค้าเลิศเลิศเลิศ มาชมกันต่อนะคะอุ้ยติดขาสั้นมาด้วยลูกค้า
ยังมีอีกแม่
คุ้มๆไม่เป็นไรนะคะมา เขียวเหนียวซับ อุ้ยแบบนี้น่ารักนะสีเขียวผ้ายีนแม่ มันไป match กับอะไรก็ได้ที่เป็นตระกูลเสื้อคือได้หมดเนี่ยเห็นไหม
เนาะเธอ
สวยมาก
เสื้อยงเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยแม่นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ชุดหมีไปเธอโอ้ชุดหมีค่ะโอ้โหไหมคะ เข็มขัดเข็มขัด
ชุดหมีนี่เขาขายแพงนะแม่
แพงมากแม่300-400 500แล้วแต่บางคนไป DIY แบบทำสลัดสีใส่อะไรเงี้ยโคตรแพงเลยพี่จูนไปเห็นที่
เนาะ
จตุจักร
ยังไง
ตัวเป็นพัน
จริงเขาขายกันเป็นพันจริงๆนะ
หลักพันแม่
มันดูเป็นงาน DIY อะไรอย่างเงี้ยเธอ
ใช่คือย้ำมันอะเอาไป adapt ต่อได้ไป DIY ได้เยอะนะคะลูกค้า
ใช่เห็นเขาไปปักพงปักผ้าอะไรก็ตัวเป็นพันนะในไอจีอ่ะ
ใช่นะคะคือมันอยู่ที่เราไป DIY เลยตัวเนี้ย อุ้ยนี่น่ารักนี่ feel จ้ำค่ะ พี่ดูสวยเลยเห็นไหม feel ขาจงขาจ้ำนะทรงจ้ำเนี่ยขาจ้ำนี่ค่ะ
ไปขาจำไปขาจำ
อ่ะชมต่อชมต่ออันนี้จะคะทรงขาไปเลยนะแม่นะคะทรงไปเลยนะแล้วราคาดีมากๆตัวนี้จูแนะนำเลยใครที่แบบจะไปเติมร้านแม่เลิศ
ใช่ค่ะพี่
นี่ค่ะอุ้ยลูกค้าสวย สวยมากสวยมากมาจะให้เตะกุยก่อนอันเนี้ยต้องใส่อะไรติดอะไร
ขอกล้วยก่อน คือมันชอบมาพันๆกันอย่างเงี้ยแม่เห็นไหม
ใช่ค่ะ อุ้ยอันนี้แฟร์เลย อันนี้แฟร์มากแม่เดี๋ยวก่อนนะ นี่น่าจะเป็นสายแบบนี้แม่เป็นแบบไขว้ข้างเก๋ๆนะคะลูกค้า
ฟิวนั้นเธอ ลดพี่ลดนะฮะ
มาชมต่อชมต่ออุ้ย ไม่เห็น เว้ยชุดหมีอุ้ยเธอ
ยังไง อุ้ยเก๋มากอุ้ยมันมี detail ด้วยนะแม่
จริงแป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะฮะ
ติดกระดุมสักครู่ นี่แม่เว้ย เท่มากเท่มาก
นี่พี่ดู
แม่ อันนี้นะ45กิโลตีไป80ตัวเนาะ
ประมาณนั้นเถอะ 80ตัว
80 ชุดนะ80ตัวนะคะแม่ราคาอยู่แค่ 1,900 บาทแม่ แล้วก็ได้ชุดหมีตัวที่ 3 เธอขายชุดหมีตัวละ300
1,900 1,900 เอาโหแม่คุ้มมาก
3ตัว900แล้วนะแม่โคตรคุ้มนะคะใครจะเอาก็รีวิวลดให้อีก150บาทนะคะลูกค้าก้อนนี้จะเหลือ
ถูกต้อง 705